เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเนียบจาก Stiny Game นะครับ ตอนนี้เกมที่กำลังรับชมอยู่นั่นก็คือ Line of Sight Line ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ มันคือ Line of Sight นะครับผมเป็นเกม FPS นะครับแนว First Person Shooting นะครับผมซึ่งเปิดใหม่เนี่ย เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผม เป็นภาษาไทยซะด้วยนะฮะ ผมเข้าไปเล่นมาหน่อยละนะฮะ นับว่าสุดยอดมากนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาไปเล่นกันครับ ระบบแรกเนี่ยที่ผมชอบมากคือระบบแต่งปืนครับผมเราสามารถที่จะ แต่งปืนได้นะฮะอันนี้ชอบมากชอบจริงชอบจริง โอเคครับผม เราจะมาลองเล่นกันครับ ว่ามันจะมันขนาดไหนนะครับโอ้ยเตะเตะสายเตะสาย ซึ่งเราสามารถที่จะ เข้าห้องระหว่างที่เขาเล่นกันแล้วได้เลยนะครับผมโอเค ไม่ทันแล้ว FPS มันจะตก โอ้ย ชิคเก้ ตัวนั้นตัวนั้นเรียบร้อยไปหนึ่งครับผมโอ้ย เย็ดเค โอ้ยเยอะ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 มาก ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปหรือเปล่า เอ๊ะขว้างระเบิดไปหรือเปล่าเนี่ย มาแล้วเยอะโอ้โหโคตรเยอะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงละ ลุยเลยแล้วกัน เยอะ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 นักเยอะนักโอ้โหเยอะเยอะเยอะโคตรเยอะโคตรบอกเลย ไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะโคตร เยอะโคตรเหรอ เดี๋ยวคะแนนฝั่งนู้นมันนำมา ไกลไปว่ะยิงไม่โดนเลยอ่ะ เฮ้ยระเบิด ว่าแล้วเชียวแม่งต้องเป็นระเบิด เย็ดโอ้ยไม่เชื่อ เดี๋ยวนะแลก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  โอ้มัน จริงวะ มันโหดจังวะ ไม่มันโหดจัง มันโหดเกินไปละเอาไปนู่นไปเอาไปเลยเกมนี้สามารถยิงไฟได้ยิงระเบิดได้ยิงศัตรูได้เนี่ย มันหลบอย่างนั้นนะฮะ โอ้ระเบิดระเบิดระเบิดมัวมากมัวมาก ไม่ตายด้วย โอ้แต่มันบอกเลยว่าโคตรมันไม่รู้จะพูดอะไรเลยตอนนี้โอ้ นอนอีกแล้ว นอนตลอด ไม่เคยเลยพักเลย ออกมาได้ไม่ถึงกี่วิเนี่ย แม่งแล้วเกิดไวมากเกม มาเอาวันอย่างเดียวเลยโอ้ แจกคิว เอาไปด้วย ก็เน็ต ข้างบนนู้นมันแบบ ผมจะไปไงฮะบอกไว้นี่ เรียบร้อยโอ้โหคิวที่สองของชีวิต รู้สึกดีใจ <laughs> ข้างบนตัวหนึ่ง double kill headshot ด้วย เย็ด เย็ดเย็ดเย็ดเยอะเยอะมากออกไปได้ไม่ถึง2 วิ คนโคตรเยอะ เยอะเกิน เยอะมากเยอะมากเยอะมาก เอ้ยเอ้ยมาทำไมมาทำไม multi kill ด้วยเอาสิเอาสิเอาสิ เดี๋ยว ให้กูแกะไมค์แป๊บนะ กูขอแกะไมค์แป๊บนึงพอดีไมค์มันพันกันอยู่ โอเคค่อยยังชั่วหน่อยดึงไมค์แป๊บนี่แหละ ผ่าน อะไรเนี่ย ใครปา meteor ลงมา โอ้โห อะไรโอ้โหโคตร lag ทำไม frame rate มันตกเวลาลุยกันวะ ทำไมมันไม่มีปรับแบบ motion blur นะ เย้เค เย้ที่มันมาได้ไงเนี่ยเอาไปเลย บึ้ม ไม่โดนด้วย โอ้โห ไม่ทันเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่เห็นแล้วตัวหนึ่งคิวครับ ดูไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ เฮ้ยระเบิด ระเบิดลบปั๊บตายหาก่อน โอ้โห มันเยอะมากมันเยอะมาก warp ได้อู้โอเค warp ไม่โดนจริง ไอ้เหี้ยงงมาก งงกับเกมมันเกิดขึ้นไวมากทุกอย่างไวมาก แจกคิว มันเกิดขึ้นไวมาก เอาไอ้ตัวนี้นี่หว่าเมื่อกี้ ไอ้ตัวนี้ฆ่าเราเมื่อกี้นี่หว่า บอกเลยมันเกิดขึ้นไวมากเกมบ้าอะไรวะเนี่ย เพิ่งโหลดมาเล่นฮะมันเกิด มันยิง skill กันแรงมาก มันเกิดขึ้นไวมากผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะมัน เกิดขึ้นโคตรไว โอ้ เกิดขึ้นโคตรไว บอกเลย ไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงด้วยซ้ำ <laughs> โอเค แป๊บขออีกสักตาแล้วกันนะ ขออีกสักตา งงมาทีมเดธแมทไอ้ด่านนี้อีกแล้ว <laughs> เอาด่านเดิมไอ้เหี้ย ทีมกูก็ไม่คะแนนแบบแพ้อยู่แล้วอ่ะ ชนะก็ยากมาแล้ว เพื่อนโดนยิงหัวแตก ได้ระเบิดตัวหนึ่งด้วย เฮ้ยเอาสิเอาสิมันเอามันนี่ไปเลยไปเลย ไปเลยเดี๋ยวรู้เรื่องรู้เรื่องอย่าโผล่มานะโผล่มากูจริงด้วยเอาดิกลัวไหมไม่กลัว โอ้ ได้ assist เพื่อนยิงตาย <laughs> ไอ้สัสยิงไม่ตายเว้งเว้งเว้ง รอรอรอโคตรรอบอกเลย ว้าบด้วยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะปุ๊บเป็นไงล่ะ <laughs> ว้าวผมข้างหน้ามันว่าจะแบบยิงมันอะไรอย่างเงี้ย โอ้อยู่ไกลมากไม่ได้ไม่ได้ระยะมันไกลไปว่ะ ยิงไม่โดนง่ายๆเลย มันเป็นเกมที่เน้นความไวมากนะครับผมซึ่ง ผมเนี่ยขนาดเป็นคนที่แบบเล่นเกมแบบนี้เยอะแล้วนะยังมองไม่ค่อยจะทันเลยครับ <laughs> ผมบอกแล้วผมมองไม่ทันจริงๆมันเร็วมากจริงๆฮะ คือเกมอะมันเร็วมันเน้นความมันนะฮะมันเป็นหลักอะครับ แล้วมันจะไวมาก โอ้โอ้กระตุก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 โอ้ยกระตุกอยู่ดีๆ frame rate มันไม่รู้ทำไมนะเกมนี้มันเวลาอัดเนี่ย frame rate มันจะ drop เป็นช่วงๆฮะเป็นแพนด้าครับผม ไม่ตายเว้ย เจ็บใจเจ็บใจเอาไหมเอาไหมเอาไหมปุ๊บปุ๊บ warp ได้ด้วย อย่าอย่า <laughs> คือแค่เปลี่ยนเป็นระเบิดเนี่ย มันแบบจังหวะแค่หยิบมือเดียวอ่ะ แม่งตายได้แล้วอ่ะ สุดๆเลยอ่ะเกมอะไรวะเนี่ย เอามันอย่างเดียวเลยได้แล้วเกมนี้มาว่ะ มาว่ะมาว่ะเอ้ยใครปล่อยทอร์นาโด ใครปล่อยทอร์นาโดวะเนี่ย ตายหาเปลี่ยนปืนแป๊บ P90 เลยกูมาจัดปืนนี้รับรองวิ่งยิง รู้เลยเนี่ย เฮ้ยมันโหดว่ะมันโหดมากมันโหดมากจริงครับ ผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าผมทำอะไรลงไปเนี่ยไอ้สัสทีมใครวะเนี่ย โอ้ยโอ้โห เฮ้ยยิงไฟออกไปครับ ไม่โดนด้วย อ่ะยิงไฟไม่โดนขว้างระเบิดไปก็ได้ โดนไหม ไม่โดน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 เหรอไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอ โอ้ยแพ้อีกแล้ว โอ้ เกมนี้ก็ ออกมาได้สักพักหนึ่งก็อยากจะชวนทุกคนมาเล่นกันนะครับผม <laughs> ครับไม่มีอะไรแล้วครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะฮะไม่มีอะไรครับผมโอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ